สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลงานของเมื่อคืนกันหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็บวกกันยับเหมือนเดิมนะครับดีใจกับเพื่อนๆที่ตามด้วยละกันนะครับส่วนใครอยากได้ทรรศนะเพิ่มเติมแบบ VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่ LINE @9 เป้งครับ
มาครับเพื่อนๆเป้งบอลเต็ง Channel กลับมาแล้วนะครับวันนี้วันอังคารที่ 26 พฤศจิกายน 2567 วันนี้พี่เป้งมาพร้อมกับบอลทั้งหมด 8 คู่ในศึก UEFA Champions League คัดมาแล้วนะครับให้เพื่อนๆได้จิ้มได้เล่นกัน ส่วนกิจกรรมสำหรับการทายผลบอลเพื่อชิงทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆยังมีให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันเหมือนเดิมนะครับเริ่มกันตอนตี 3 บาเยิร์นมิวนิคพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับคู่ต่อมาสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับอาร์เซนอลแมนซิตี้พบกับเฟเนยูดอินเตอร์มิลานพบกับอาร์เบไลซิกบาซ่าพบกับแบรสและเลเวอร์คูเซ่นพบกับเรดบูลซันบวกครับส่วนตอนเที่ยงคืน 45 นาทีสโลวานบราติสลาวาพบกับเอซีมิลานและสปาร์ตาปรากพบกับแอตเลติโกมาดริดครับวันนี้การวิเคราะห์บอลจะเป็นยังไงจะถูกใจเพื่อนๆเหมือนเดิมหรือเปล่าสามารถรับฟังกันได้เลยครับก่อนจะไปฟังการวิเคราะห์บอลกันนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะมีทุนไปเล่นแบบฟรีๆก็ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามานะครับสำหรับวันนี้จะเป็นคู่ของบาเยิร์นมิวนิคพบกับเปแอสเชครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกแคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งรูปมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์ก้าวเป้งเพื่อรับทุนฟรีๆไปต่อยอดกันได้เลยครับส่วนใครที่เคยได้รับทุนไปแล้วนะครับรบกวนรีวิวกันหน่อยว่าช่องเป้งบอลเต็ง Channel แจกจริงของจริงครับเพื่อนๆ UEFA Champions League ตอนตี 3 คู่แรกครับบาเยิร์นมิวนิคพบกับเปแอสเชที่สนามอาริอันส์อารีนาครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิค4นัดชนะ2แพ้2ประตูได้เสียทำได้11เสียไป7มี6แต้มอยู่อันดับ17ของตารางส่วนฝั่งเปแอสเช4นัดชนะ1เสมอ1แพ้2ประตูได้เสียทำได้3เสียไป5มี4แต้มอยู่อันดับที่25ของตารางครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของบาเยิร์นมิวนิคชนะ7เสมอ1แพ้2 win rate อยู่ที่ 70% นัดล่าสุดบาเยิร์นมิวนิคเปิดบ้านเอาชนะเอาส์บวกมา3-0ทำเงินไปได้5ครั้งเสียไป5ครั้งครับเกมเหย้าของบาเยิร์นมิวนิค9นัดยังไม่แพ้ใครครับชนะ8เสมอ1อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 89% นัดล่าสุดในบ้านบาเยิร์นมิวนิคเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเอาส์บวก3-0อย่างที่บอกไปครับส่วนฝั่งเปแอสเช10นัดชนะ6เสมอ2แพ้2 win rate อยู่ที่ 60% นัดล่าสุดเปแอสเชเปิดบ้านเอาชนะตูลูสมา3-0ทำเงินไปได้5ครั้งเสียไป5ครั้งครับเกมนอกบ้านของเปแอสเช10นัดชนะ5เสมอ4แพ้1อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 50% นัดล่าสุดนอกบ้านเปแอสเชบุกไปชนะองเชมา4-2ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน8นัดครับบาเยิร์นมิวนิคชนะไป6นัดเปแอสเชชนะ2นัดโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเป็นทางบาเยิร์นมิวนิคเปิดบ้านเอาชนะเปแอสเชมา2-0ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้เจ้าบ้านบาเยิร์นนะครับฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องสำหรับเสือใต้เพราะว่าเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งมาได้6นัดซ้อนนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้มีผู้เล่นที่เจ็บหน้าเดิมนั่นคือชาวเปาลินยา ต้องพักรักษาตัวต่อไปครับแต่ในวันนี้มีข่าวดีเพราะจะได้โยซิฟ สตานิซิชและอเล็กซานดา พาฟโลวิกหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 โดยหัวหอกในแดนหน้าก็จะวางแฮร์รี่เคนรอล่าสกอร์ในแดนหน้าเหมือนเดิมครับส่วนทางฝั่งเปแอสเชกุนซือหลุยส์เอลิเก้นะครับในรายการนี้ 4 นัดเก็บชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานเพรสเนลคิมเพมเป้ลูก้าแอกนองเดสกอนซาโลรามอสและวิลเลียมปาโชที่มีอาการบาดเจ็บต้องพักรักษาตัวต่อไปครับส่วนที่เหลือคงไม่มีปัญหาอะไรพร้อมลงเล่นตามระบบ 4-3-3 โดย3ประสานในแดนหน้าก็จะวางอุสมานเดมเบเล่ มาโกเอนเซนซิโอและแบรดลีย์บาโคลาลงล่าตะข่ายร่วมกันครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นเป็นฝ่ายต่ออยู่1ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3.25 ครับสำหรับคู่นี้ต้องเป็นคู่ที่สนุกอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นทีม2ยักษ์ใหญ่มาเจอกันเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิคฟอร์มช่วงนี้ถือว่าดูดีเลยครับเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งมาได้6นัดซ้อนในวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองยิ่งเพิ่มความมั่นใจเข้าไปใหญ่นะครับส่วนทางฝั่งเปแอสเชนะครับถ้านับในลีกก็ถือว่าเป็นเบอร์1แต่ในรายการนี้บอกเลยว่าผลงานย่ำแย่ครับ4นัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิคเป็นฝ่ายต่ออยู่1ลูกครับแนะนำให้อยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นรับทรัพย์มากกว่าสกอร์ที่ออกมาบาเยิร์นมิวนิคน่าจะชนะเปแอสเชได้อยู่ที่ 2-0 ไม่ก็ 3-1 ครับ คู่ถัดมาในศึก UEFA Champions League ตอนตี 3 สปอร์ติ้งลิสบอนพบกับอาร์เซนอลที่สนามเอสตาดิโอโจเซ่อาวาเลสครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอน4นัดชนะ3เสมอ1ประตูได้เสียทำได้9เสียไป2มี10แต้มอยู่อันดับ2ของตารางส่วนทางด้านอาร์เซนอล4นัดชนะ2เสมอ1แพ้1ประตูได้เสียทำได้3เสียไป1มี7แต้มอยู่อันดับ12ของตารางครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของลิสบอนนะครับดูดีเลยทีเดียวเพราะว่ายังไม่แพ้ใครชนะไป9นัดเสมอ1นัด win rate อยู่ที่ 90% นัดล่าสุดลิสบอนโชว์ฟอร์มโหดครับเปิดบ้านเอาชนะอามารันเต้มา6-0ทำเงินไปได้7ครั้งเสียไป3ครั้งครับเกมเหย้าของลิสบอน10นัดก็ยังไม่แพ้ใครเช่นกันชนะ9เสมอ1อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 90% นัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปนะครับลิสบอนเปิดบ้านเอาชนะอามารันเต้มา6-0ครับส่วนฝั่งอาร์เซนอล10นัดชนะ5เสมอ2แพ้3 win rate อยู่ที่ 50% นัดล่าสุดอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มา3-0ทำเงินไปได้3ครั้งคืนทุน1ครั้งเสีย6ครั้งครับเกมเยือนของอาร์เซนอล9นัดชนะ3เสมอ3แพ้3อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 33% นัดล่าสุดนอกบ้านอาร์เซนอลบุกไปเสมอกับเชลซีมา1-1ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน4นัดอาร์เซนอลชนะ1นัดและเสมอกัน3นัดเลยทีเดียวครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเสมอกันด้วยสกอร์1-1ในศึกยูโรปาลีกครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนสภาพทีมถือว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรนะครับโดยผู้เล่นตัวหลักยังอยู่พร้อมหน้าครับคาดว่าวันนี้จะลงเล่นตามระบบ 3-4-3 โดยที่ 3 ประสานในแดนหน้าก็จะวางตรินเกา วิกเตอร์เกลเกเรส และดานิเอลบรากันกาลงล่าสกอร์ร่วมกันครับส่วนทางด้านอาร์เซนอลนะครับกุนซือมิเกลอาร์เตต้านัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์มา3-0สำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานเบนไวท์คีแรนเทียนี่และริคาโดคาลาฟิโอรีนะครับที่เจ็บค้างสต็อกและยังไม่หายดีส่วนนอกนั้นก็พร้อมลงสนามตามระบบ 4-3-3 โดยมีบุกโยซาก้าไคฮาเวตส์และกาเบรียลมาติเนลลี่เป็น3ประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลเป็นฝ่ายต่ออยู่ 0.25 แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2.75 ครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยว่าพี่เป้งมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเพราะว่าเกมในบ้านของสปอร์ติ้งลิสบอนถือว่าเชื่อใจได้นะครับตลอด 10 นัดที่ผ่านมาในบ้านของตัวเองพวกเขายังไม่แพ้ใครแถมเก็บชัยชนะไปได้ถึง 9 นัดครับนัดล่าสุดก็โชว์ฟอร์มโหดนะครับสามารถเปิดบ้านเอาชนะคู่แข่งมาได้ถึง6-0ครับส่วนทางด้านอาร์เซนอลนะครับถือว่าฟอร์มลุ่มๆดอนๆครับแม้ว่านัดล่าสุดสามารถเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์มาได้3-0แต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาแพ้ยับเลยครับวันนี้บุกมาเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนในบ้านบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนเมื่อเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลเป็นฝ่ายต่ออยู่ 0.25 แนะนำให้อยู่รองเจ้าบ้านน่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาทั้ง2ทีมน่าจะเสมอกันอยู่ที่ 1-1 ไม่ก็เป็นทางลิสบอนชนะอาร์เซนอลอยู่ที่2-1ครับ คู่ถัดมาในศึก UEFA Champions League ตอนตี 3ครับแมนซิตี้พบกับเฟเนยูดที่สนามอิติฮัดสเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในทัวร์นาเมนต์นี้ของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านแมนซิตี้4นัดชนะ2เสมอ1แพ้1ประตูได้เสียทำได้10เสียไป4มี7แต้มอยู่อันดับ10ของตารางส่วนทางฝั่งเฟเนยูด4นัดชนะ2แพ้2ประตูได้เสียทำได้7เสียไป10มี6แต้มอยู่อันดับที่21ของตารางครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของแมนซิตี้ครับชนะไป5แพ้5อัตราการชนะอยู่ที่ 50% นัดล่าสุดแมนซิตี้เปิดบ้านแพ้ให้กับสเปอร์มาแบบยับเยิน0-4ทำเงินไปได้2ครั้งเสียไป8ครั้งครับเกมเหย้าของแมนซิตี้10นัดชนะ7เสมอ2แพ้1อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 70% นัดล่าสุดในบ้านแมนซิตี้เปิดบ้านแพ้กับสเปอร์มา0-4อย่างที่บอกไปครับส่วนทางฝั่งเฟเนยูด10นัดชนะ8แพ้2อัตราการชนะอยู่ที่ 80% นัดล่าสุดเฟเนยูดเปิดบ้านเอาชนะฮีเรนบีนมา3-0ทำเงินไปได้7ครั้งคืนทุน1ครั้งเสียไป2ครั้งครับเกมเยือนของเฟเนยูด10นัดยังไม่แพ้ใครชนะ6เสมอ4อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 60% ครับนัดล่าสุดเฟเนยูดบุกไปชนะอัลเมเร่ซิตี้มา4-1ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน2นัดครับเป็นทางด้านแมนซิตี้ชนะทั้ง2นัดเลยโดยสกอร์ 4-0 และ 1-0 ในนัดล่าสุดครับส่วนสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมในวันนี้เริ่มกันที่เจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับก็ยังคงเจอปัญหานักเตะเจ็บเยอะเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นบรูเบน ดิอาส ออสการ์ บ๊อบ โรดริโก เอร์นันเดส และมาเตโอ โควาซิชนะครับก็ยังไม่พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับถือว่าไม่ค่อยมีทางเลือกมากนักในวันนี้ครับโดยเป๊ป กัวดิโอลาในนัดนี้น่าจะจัดทัพมาตามระบบ 4-1-4-1 โดยมีเควิน เดอบรอยและแจ็ค กรีลิชนะครับสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังเออร์ลิง ฮาแลนด์ที่จะลงบูในเกมนี้ครับส่วนทางฝั่งเฟเนยูดนะครับไม่มีกองกลางอย่างเควิน สแตง อูโก บูโอเน่ จอร์แดน อาตอมบ้า อายาเซอูเอดะ อิบราฮิมาออสมาน และเควิเลนซี่ฮาร์ตมันนะครับก็เป็นเหล่าบรรดาแข้งที่ยังเจ็บค้างสต็อกและยังไม่หายดีครับขณะที่ดิเอโกฮิเมเนสควินเตนทิมเบอร์และจัสตินบิโลก็ต้องรอเช็คฟิตจนวินาทีสุดท้ายครับส่วนที่เหลือก็คงใช้ชุดเดิมลงสนามตามระบบ 4-3-3 โดย3ประสานในแดนหน้าก็จะวางอีกอร์ไปเซาอานิสฮัจจิมุสซาและจูเลียนคารันซาลงล่าตะข่ายร่วมกันในวันนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้เป็นฝ่ายต่ออยู่2ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3.5 นะครับถ้าแมนซิตี้อยากจะเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้โดยเร็วนะครับก็คงจะเป็นแมตช์นี้แหละครับเพราะว่าผู้มาเยือนคือเฟเนยูดที่ชื่อชั้นและก็ศักยภาพของนักเตะเป็นรองแมนซิตี้อยู่เยอะโคตรๆเลยทีเดียวครับประกอบกับในวันนี้แมนซิตี้ได้ลงเล่นในสนามอีทิฮัดสเตเดียมนะครับบอกเลยว่าพวกเขาสู้ขาดใจอย่างแน่นอนครับเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้เป็นฝ่ายต่ออยู่2ลูกแนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งทีมต่อแมนซิตี้น่าจะมีสิทธิ์ปรับทรัพย์มากที่สุดแล้วครับสกอร์ที่ออกมาแมนซิตี้น่าจะชนะเฟเนยูดได้อยู่ที่3-0ครับเพื่อนๆ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนตี 3นะครับอินเตอร์มิลานพบกับอาร์เบเลซิกที่สนามจูเซปเป้เมอัสซาครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านอินเตอร์มิลาน4นัดชนะ3เสมอ1ทำได้6ประตูมี10แต้มอยู่อันดับ5ของตารางส่วนฝั่งอาร์เบเลซิกอาการหนักครับ4นัดยังไม่ชนะใครแพ้ทั้ง4นัดทำได้4ประตูเสียไป9ประตูอยู่อันดับที่32ของตารางครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานดูดีมากๆครับยังไม่แพ้ใครชนะ8เสมอ2อัตราการชนะอยู่ที่ 80% นัดล่าสุดอินเตอร์มิลานโชว์ฟอร์มโหดบุกไปชนะเวโรนา5-0ครับทำเงินไปได้5ครั้งเสียไป5ครั้งเกมเหย้าของอินเตอร์มิลาน10นัดชนะ6เสมอ2แพ้2อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 60% นัดล่าสุดในบ้านอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเสมอกับนาโปลีมา1-1ครับส่วนทางฝั่งอาร์เบเลซิก10นัดชนะ4เสมอ1แพ้5 win rate อยู่ที่ 40% นัดล่าสุดอาร์เบเลซิกบุกไปแพ้ให้กับฮอฟเฟนไฮม์มา3-4ทำเงินไปได้4ครั้งเสียไป6ครั้งครับเกมนอกบ้านของอาร์เบเลซิก10นัดชนะ4เสมอ1แพ้5อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 40% นัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปอาร์เบเลซิกเพิ่งบุกไปแพ้กับฮอฟเฟนไฮม์มา3-4ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานกุนซือซิโมเน่อินซากินะครับผลงานดูดีมากๆเพราะว่าไม่แพ้ใครยาวนานถึง11นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานฟรานเซสโกอาเซบีแนวรับตัวเก่าที่เจ็บจากนัดล่าสุดนะครับเช่นเดียวกับฮาคานซาฮาโนกลูนะครับที่เจ็บจากการรับใช้ทีมชาติส่งผลทำให้วันนี้สเตฟานเดอร์ฟรายกับคริสเตียนอัสลานีจะได้ลงทำหน้าที่แทนครับส่วนที่เหลือคงไม่มีปัญหาอะไรพร้อมลงเล่นตามระบบ 3-5-2 โดยหัวหอกแดนหน้าก็จะวางมาคุสตูรามและเมดี้ตาริมีลงล่าตะข่ายร่วมกันครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาเบเลซิกกุนซือมาโกโรเซ่นะครับบอกเลยว่าผลงานคนละเรื่องกับคู่แข่งเลยครับเพราะว่าไม่ชนะใครตลอด4เกมที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้มีตัวเจ็บหน้าเดิมๆที่เจ็บเพิ่มเติมคือยูซุฟโพเซนนะครับก็ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ในวันนี้ด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-1-2 เกมรุกจะใช้นิโคลัสซาวายและอามาดูไฮเดราปั้นเกมร่วมกันสนับสนุน2หัวหอกในแดนหน้าอย่างเบนจามินเชสโกและลูอิสโอเปนดาที่จะรอล่าสกอร์ร่วมกันเหมือนเดิมครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายต่ออยู่ 1.25 แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกครับบอกได้เลยว่างานนี้เสร็จเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานแน่นอนนะครับเพราะว่าผลงานสวยหรูในลีกไม่แพ้ใครตลอด 11 นัดที่ผ่านมาแถมในรายการนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเช่นกันและยังไม่เสียประตูให้ใครเลยครับต่างกับทางฝั่งทีมเยือนอาเบไลซิกนะครับที่รายการนี้บอกเลยว่าห่วยแตก 4 นัดที่ผ่านมาแพ้รวดทั้ง 4 นัดเลยครับวันนี้บุกมาเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักแบบนี้บอกเลยว่ารอดยากแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานน่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาอินเตอร์มิลานน่าจะชนะอาเบไลซิกได้อยู่ที่ 2-0 ไม่ก็ 3-1 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะรับทุนจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel ก็อย่างที่บอกไปครับคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาล่างคลิปนี้วันนี้จะเป็นคู่ของบาเยิร์นมิวนิคพบกับเปแอสเชครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกแคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งรูปมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์9เป้งเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้รับทุนจากช่องนะครับไปเล่นต่อกันแบบฟรีๆเลยครับต่อกันที่ศึก UEFA Champions League นะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างบาร์ซ่าพบกับเบรสที่สนามเอสตาดีโอลิมปิกลุยส์คอมปานีครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านบาซ่า4นัดชนะ3แพ้1ประตูได้เสียทำได้15เสียไป5มี9แต้มอยู่อันดับ6ของตารางครับส่วนทางฝั่งเบรส4นัดชนะ3เสมอ1และยังไม่แพ้ใครประตูได้เสียทำได้9เสียไป3มี10แต้มอยู่อันดับ4ของตารางครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของบาซ่าชนะ7เสมอ1แพ้2 win rate อยู่ที่ 70% นัดล่าสุดบาซ่าบุกไปเสมอกับเซลตาบิโกมา2-2ทำเงินไปได้6ครั้งเสียไป4ครั้งครับเกมเหย้าของบาซ่า9นัดนะครับชนะไป7เสมอ1แพ้1อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 78% นัดล่าสุดในบ้านบาซ่าเปิดบ้านเอาชนะเอสปันยอนมา3-1ครับส่วนทางฝั่งเบรสครับ10นัดชนะ4เสมอ2แพ้4อัตราการชนะอยู่ที่ 40% นัดล่าสุดเบรสบุกไปแพ้ให้กับโมนาโกมา2-3ทำเงินไปได้5ครั้งขึ้นทุน2ครั้งเสีย3ครั้งครับเกมเยือนของเบรส10นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้6อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 30% นัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปเบรสเพิ่งบุกไปแพ้ให้กับโมนาโกมา2-3ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้เจ้าบ้านบาซ่าเหลือตัวเจ็บเยอะเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นมาร์คอันเดร แตรสเตเกนลามินยาเมามาร์คเบอร์นาลเอริกกาเซียอันเดรสคริสเทนเซนและเฟอร์รานตอเรสก็ยังไม่มีใครหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้นะครับส่วนที่เหลือคงจะเป็นนักเตะเซตเดิมลงสนามตามระบบ 4-2-3-1 โดยหัวหอกตัวเป้าก็จะวางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ลงล่าสกอร์และจะใช้ดานี่โอโมและราฟินยาสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมครับส่วนทางฝั่งเบรสนะครับวันนี้จะไม่สามารถใช้งานมัสซาดิโอไอดาราและแบรดลีย์ล็อกโคนะครับที่ยังบาดเจ็บและไม่สามารถลงช่วยทีมได้ครับด้านการจัดทัพในวันนี้จะเล่นตามระบบ 4-3-3 แดนกลางจะวางเอเมอร์สันเฟอร์นันเดสที่จะปั้นเกมรุกสนับสนุน3ประสานในแดนหน้าอย่างโรเมงเดลกัสติโย ลูโดวิก อาชอเก้และอับดุลลาซิมมาที่จะล่าสกอร์ร่วมกันครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านบาซ่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ 2.25 แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3.5 ครับสำหรับคู่นี้คงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเจ้าบ้านบาซ่าครับเพราะว่าศักยภาพของนักเตะและชื่อชั้นค่อนข้างที่จะเหนือกว่าทางแบรสเยอะโคตรๆเลยครับแถมเกมเมื่อสุดสัปดาห์บาซ่าก็พักตัวหลักหลายตัวเพื่อจะเตรียมลุยในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งแบรสนะครับเกมนอกบ้านถือว่าขาดความสม่ำเสมอวันนี้บุกมาเจอกับบาซ่าในบ้านมองแล้วว่าน่าจะแพ้กลับออกไปอย่างแน่นอนครับเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านบาซ่าน่าจะอุ่นใจมากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาบาซ่าน่าจะชนะแบรสได้อยู่ที่ 3-0 ไม่ก็ 4-1 ครับ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนตี 3อีกหนึ่งคู่นะครับเลเวอร์คูเซ่นพบกับเรดบูลซันบวกที่สนามไบอารีนาครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่น4นัดชนะ2เสมอ1แพ้1ประตูที่เสียทำได้6เสียไป5มี7แต้มอยู่อันดับ13ของตารางส่วนทางด้านเรดบูลซันบวก4นัดชนะ1แพ้3ประตูที่เสียทำได้3เสียไป10มี3แต้มอยู่อันดับที่30ของตารางครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของเลเวอร์คูเซ่นชนะ3เสมอ6แพ้1อัตราการชนะอยู่ที่ 40% นัดล่าสุดเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเอาชนะไฮเดนไฮม์มา5-2ทั้งที่โดนขึ้นนำก่อนนะครับทำเงินไปได้1ครั้งคืนทุน1ครั้งเสีย8ครั้งครับเกมเหย้าของเลเวอร์คูเซ่น10นัดชนะ5เสมอ4แพ้1อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 50% นัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปเลเวอร์คูเซ่นเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะไฮเดนไฮม์มา5-2ครับส่วนฝั่งเรดบูลซันบวก10นัดชนะ3เสมอ2แพ้5 win rate อยู่ที่ 30% นัดล่าสุดเรดบูลซันบวกเปิดบ้านแพ้กับ LASK Linz มา1-2ทำเงินไปได้2ครั้งเสีย8ครั้งครับเกมเยือนของเรดบูลซันบวก10นัดชนะ4เสมอ2แพ้4อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 40% นัดล่าสุดนอกบ้านเรดบูลซันบวกบุกไปแพ้กับเลเวสลินส์มา0-2ครับสถิติที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน2นัดเลเวอร์คูเซ่นชนะ1นัดเสมอกัน1นัดครับนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเสมอกันด้วยสกอร์1-1เมื่อปี 2015 ในศึกบอลกระชับมิตรครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นกุนซือซาบี้อลอนโซนะครับน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้เยอะหลังจากนัดล่าสุดสามารถเอาชนะไฮเดนไฮม์มา5-2ทั้งที่โดนขึ้นนำก่อนนะครับวันนี้จึงน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมลงสนามตามระบบ 3-4-2-1 โดยหัวหอกในแดนหน้าก็จะวางพาทริกชีคที่นัดที่แล้วทำแฮตทริกได้ลงล่าสกอร์ในแดนหน้าเหมือนเดิมครับส่วนฝั่งเรดบูลซันบวกกุนซือเปปินไบรเดอร์สนะครับผลงานก่อนเบรกทีมชาติดูไม่ดีเลยแพ้2นัดซ้อนครับสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้มีนักเตะเจ็บค้างสต็อกอยู่5รายด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-3-3 โดยที่3ประสานในแดนหน้าก็จะวางเดเกเลสเนเน่คาริมโกนาเต้และออสการ์กลูกลงล่าตะข่ายร่วมกันเหมือนเดิมครับ เรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นเป็นฝ่ายต่ออยู่ 2 ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3.5 ครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าผลงานหน้าเสือของทั้ง 2 ทีมแตกต่างกันเยอะโคตรๆเลยครับโดยทางเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับเกมล่าสุดสามารถเอาชนะคู่แข่งมาได้ถึง5-2 น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้เยอะพอสมควรประกอบกับในวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรดบูลซัลซ์บวร์กทีมจากออสเตรียนะครับที่ชื่อชั้นและขุมกำลังเป็นรองเลเวอร์คูเซ่นอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับประกอบกับเกมนอกบ้านของเรดบูลซัลซ์บวร์กไม่ค่อยจะดีเอาซะเลยครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับคู่แข่งมา0-2 วันนี้บุกมาเจอกับเลเวอร์คูเซ่นในบ้านบอกเลยว่างานหินครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดไว้ทางฝั่งเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นเป็นฝ่ายต่ออยู่ 2 ลูกแนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาเลเวอร์คูเซ่นน่าจะชนะเรดบูลซัลซ์บวร์กได้อยู่ที่ 3-0 ไม่ก็ 4-1 ครับ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนเที่ยงคืน 45 สโลวานบราติสลาวาพบกับ AC มิลานที่สนามพาเซนกิสเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในทัวร์นาเมนต์นี้ของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านสโลวานบราติสลาวา 4 นัดแพ้ 4 นัดประตูได้เสียทำได้ 2 เสียไป 15 อยู่อันดับบ๊วยสุดของตารางส่วนทางฝั่ง AC มิลาน 4 นัดชนะ 2 แพ้ 2 ประตูได้เสียทำได้ 7 เสียไป 6 มี 6 แต้มอยู่อันดับที่ 20 ของตารางครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของสโลวานบราติสลาวาชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 win rate อยู่ที่ 50% นัดล่าสุดสโลวานบราติสลาวาบุกไปเสมอกับ FK โคชิกมา1-1 ทำเงินไปได้ 3 ครั้งคืนทุน 2 ครั้งเสีย 5 ครั้งครับเกมเหย้าของสโลวานบราติสลาวา 7 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 3 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 43% นัดล่าสุดในบ้านสโลวานบราติสลาวาเปิดบ้านเอาชนะ MFK สกาลิกามา3-1 ครับส่วนฝั่ง AC มิลาน 10 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 win rate อยู่ที่ 50% นัดล่าสุด AC มิลานเปิดบ้านเสมอกับจูเวนตุสมา0-0 ทำเงินไปได้ 4 ครั้งขึ้นทุน 1 ครั้งเสีย 5 ครั้งครับเกมเยือนของ AC มิลาน 10 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 40% นัดล่าสุด AC มิลานบุกไปเสมอกับกายารีมา3-3 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้เจ้าบ้านสโลวานบราติสลาวาจะไม่สามารถใช้งานยูรายคุชกาและโรเบิร์ตมักที่มีอาการบาดเจ็บด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 3-4-2-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางทีรานบาเซกิยานและมาโกโทลิชสร้างสรรค์เกมรุกร่วมกันอยู่ด้านหลังดาวิดสเตรเล็กที่จะรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าครับส่วนทางด้าน AC มิลานกุนซือเปาโลฟอนเชกาครับผลงานในรายการนี้เก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดสภาพความพร้อมตัวเจ็บก็มีแต่หน้าดุมเดิมทั้งหมดนะครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางคริสเตียนพูลิซิชซามูเอลชุกวัวเอเซ่และราฟาเอลเลอาปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอาบาโรโมลาตาลงบูในเกมนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือน AC มิลานเป็นฝ่ายต่ออยู่ 2 ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 0.25 ครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านสโลวานบราติสลาวาครับเพราะว่าฟอร์มของเอซีมิลานณตอนนี้บอกเลยว่าฝืดจัดๆเสมอกับคู่แข่งมา2นัดรวดครับผลงานในรายการนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่4นัดที่ผ่านมาชนะ2แพ้2นะครับส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านสโลวานบราติสลาวา2เกมหลังยังไม่แพ้ใครนะครับวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองเชื่อว่าพวกเขาน่าจะสู้สุดใจอย่างแน่นอนเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งทีมเยือนเอซีมิลานเป็นฝ่ายต่ออยู่2ลูกแนะนำให้อยู่รองเจ้าบ้านสโลวานบราติสลาวาน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นรับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าเอซีมิลานน่าจะบุกมาเฉือนเอาชนะสโลวานบราติสลาวาได้อยู่ที่ 2-1 ไม่ก็ 2-0 ครับ อีกหนึ่งคู่ในศึก UEFA Champions League ตอนเที่ยงคืน 45 นาทีสปาร์ตาปรากพบกับแอตเลติโกมาดริดที่สนามจานาราลีสเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านสปาร์ตาปราก4นัดชนะ1เสมอ1แพ้2ประตูได้เสียทำได้5เสียไป8มี4แต้มอยู่อันดับที่26ของตารางส่วนทางฝั่งแอตมาดริด4นัดชนะ2แพ้2ประตูได้เสียทำได้5เสียไป9มี6แต้มอยู่อันดับที่23ของตารางครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของสปาร์ตาปรากชนะ2เสมอ3แพ้5อัตราการชนะอยู่ที่ 20% นัดล่าสุดสปาร์ตาปรากเปิดบ้านเสมอกับเทปลิเซ่มา1-1ทำเงินไปได้2ครั้งเสียไป8ครั้งเกมในบ้านของสปาร์ตาปราก9นัดชนะ4เสมอ2แพ้3อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 44% นัดล่าสุดในบ้านสปาร์ตาปรากเปิดบ้านเสมอกับเทปลิเซ่มา1-1อย่างที่บอกไปครับส่วนทางฝั่งแอตเลติโกมาดริด10นัดชนะ6เสมอ1แพ้3 win rate อยู่ที่ 60% นัดล่าสุดแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านชนะอาลาเบสมา2-1ทำเงินไปได้4ครั้งเสียไป6ครั้งครับเกมเยือนของแอตมาดริด10นัดชนะ5เสมอ3แพ้2อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 50% นัดล่าสุดนอกบ้านแอตมาดริดบุกไปชนะมายอร์กามา1-0ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้านสปาร์ตาปรากยังคงไม่สามารถใช้งานเวลโกบิมานเซวิชและแข้งแนวรับอย่างอันเจโลเปรเซโดที่ยังกอดคอกันเจ็บและไม่สามารถลงช่วยทีมได้นะครับนอกนั้นคงจะเป็นนักเตะเซตเดิมลงสนามตามระบบ 3-4-3 โดย3ประสานในเดนาก็จะวางยาคูปเปเช็ควิกเตอร์ โอตาลุนจีและลูคัส ฮารัสลิงลงล่าตะข่ายร่วมกันครับส่วนทางฝั่งแอตมาดริดเหลือตัวเจ็บเป็นแค่รายเดียวนั่นก็คือโตมัสเลอมาขณะที่นาฮูเอลโมลินาและโรบินเลอนอร์มานก็ยังไม่ฟิตพอสำหรับวันนี้นะครับนอกนั้นจะลงเล่นตามระบบ 4-4-2 พร้อมกับวางอองตวนกริสมันกับฮูเลียนอาวาเรสลงล่าตะข่ายร่วมกันครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนแอตมาดริดเป็นฝ่ายต่ออยู่ 0.75 แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2.5 ครับต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มของทั้ง2ทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกันครับสปาร์ตาปราก2นัดที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครครับส่วนทางฝั่งแอตมาดริดเกมนอกบ้านก็ถือว่าดูดีเช่นกันครับโดยเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งทีมเยือนแอตมาดริดเป็นฝ่ายต่ออยู่ 0.75 แนะนำให้อยู่รองเจ้าบ้านสปาร์ตาปรากน่าจะมีลุ้นมากกว่าครับเพราะว่าพวกเขาได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองน่าจะกุมความได้เปรียบกว่าคู่แข่งอยู่นิดหน่อยนะครับเชื่อว่าในวันนี้สปาร์ตาปรากน่าจะยันเสมอแอตมาดริดได้ครับสกอร์ที่ออกมาทั้ง2ทีมน่าจะเสมอกันอยู่ที่1-1ไม่ก็2-2ครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะรับทุนจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามา คู่ของบาเยิร์นมิวนิคพบกับเปแอสเชนะครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกแคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งผลบอลมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์9เป้งเพื่อรับทุนไปต่อยอดได้เลยครับสรุปกันหน่อยสำหรับบอลในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในวันอังคารที่ 26 พฤศจิกาคู่แรกพี่เป้งให้บาเยิร์นมิวนิคต่อ 1 ลูก คู่ที่ 2 รองสปอร์ติ้งลิสบอนที่ 0.25 คู่ที่ 3 ให้แมนซิตี้ต่อ 2 ลูก คู่ที่ 4 ให้อินเตอร์มิลานต่อ 1.25 คู่ที่ 5 ให้บาร์ซ่าต่อ 2.25 คู่ที่ 6 ให้เลเวอร์คูเซ่นต่อ 2 ลูก คู่ที่ 7 ให้รองสโลวานบราติสลาวาที่ 2 ลูก และคู่ที่ 8 รองสปาร์ตาปรากที่ 0.75 ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะมีบินบวกแบบเมื่อต้นคลิปที่เป้งโชว์ให้ดูนะครับก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยครับที่ไลน์ @9เป้งพิมพ์สัญลักษณ์ @ sign ตามด้วยหมายเลข9แล้วก็เป้งภาษาอังกฤษ หรือใครจะแอดแบบ QR code นะครับก็ไม่มีปัญหาครับแอดเข้ามาได้เลยครับบอกเลยว่ากลุ่มไลน์ของพวกเราไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะว่าบวกกันไม่พักรับทรัพย์กันไม่เลิกตลอด 1 เดือนที่ผ่านมาครับไม่เชื่อไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้เลยครับเท่านั้นยังไม่พอในกลุ่มไลน์ของพวกเรายังมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้เพื่อนๆได้ร่วมแคมเปญกันพร้อมกับทรรศนะบอลดีๆทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปแจกฟรีให้เพื่อนๆเอาไว้ใช้เป็นแนวทางในทุกๆวันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเป้งบอลเต็ง Channel กันเยอะๆนะครับเพื่อนๆบอกเลยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับคลิปนี้หมดเวลาลงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลดีๆอย่างนี้จากเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ